สวัสดีครับ ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ 1,200 วัตต์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดซื้อ 1 แถม 1 นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ชุดนี้ก็จะมีหลอดไฟแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งนะครับ มีชุดน็อตแล้วก็ฐานรีโมทนะครับ 2 ก้อนนะครับ ชุดนี้ใช้สั่งงานด้วยรีโมทนะครับ สำหรับหลอดไฟชุดนี้ก็สามารถกันน้ำกันฝนได้นะครับ ถูกน้ำได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ ก็จะมีขายึดหลอดไฟมาให้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวต่อเข้ากับสายไฟแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีสายไฟมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ เป็นสายไฟขนาดยาวนะครับ ไฟก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นหลอด LED นะครับ ใช้สั่งงานผ่านรีโมทนะครับ สามารถใช้เป็นรีโมทตัวเดียวกันได้นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับหลอดไฟชุดนี้ก็จะมีระบบปิดเปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ ติดเองอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ปิดเองอัตโนมัติเมื่อถึงตอนเช้าฟ้าแจ้งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองติดตั้งให้ชมนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ผมได้เอาไว้บนหลังคาเพื่อที่ได้รับแสงอาทิตย์ แล้วไฟมาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของหลอดไฟชุดนี้นะครับ ก็จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมาและกระพริบ เพื่อแสดงถึงการชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งผมได้ทำการติดตั้งไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมก็เอาไว้บนหลังคาเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนจะพามาชมความสว่างของหลอดไฟชุดนี้กันอีกครั้งนะครับ พามาชมความสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ แสงพุ่งไกลนะครับ ไฟสปอตไลท์ชุดนี้นะครับ สามารถเลือกปรับความสว่างได้ตามต้องการนะครับ สามารถปิดเปิดได้ผ่านรีโมทนะครับ ส่วนหลอดไฟชุดหนึ่งที่ผมทำการติดตั้งไว้ใต้ถุนบ้าน ความสว่างก็จะเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะประหยัดค่าไฟฟ้านะครับ ชุดนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วมาเปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องต่อกับไฟฟ้าที่บ้านให้เปลืองค่าไฟนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผม พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม